เป็นอะไรเป็นอะไรบัดนี้
พ่อแม่ดิมันมันกำเนี่ยมันสิขาวให้เอาขึ้นเทิง
สบายดีสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องพ่อบ้านเนาะตอนนี้อยู่เกาะล้านเดี๋ยวสิพาสาวๆไปดำเบิ่งปลาเบิ่งปะการังเนาะ อยู่ทะเลเดี๋ยวติดตามรับชมเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อถ้าท่านผู้ชมท่านใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ไปไปไปนี่มาแล้วหนึ่งคน
สวัสดีฮะ ตอนนี้
เออ เออ
ชาร์จแบตเรียบร้อยกำลังจะออกเดินทางไปเล่นน้ำกันนะ
เออ
รอติดตามได้เลย เดี๋ยวจะมีกิจกรรมอะไรให้ดู
ติดตามแล้ว เออ
ติดตามกันไปเรื่อยๆ
คนที่สองอ่ะ
คนสวยทั้งนั้นเลย
เออคนสวยทั้งนั้นเลย
สบายดี คนสวยจะนั่งมอไซค์นะฮะ
คนที่สาม
ไปไป
ได้บัดนี้โอเคออกเดินทางกันเนาะพี่น้องไป ไปไปไป
สภาพตอนนี้เนาะ อาจจะ จอดมองไว้น้ำขาวนี่แหละ ค่อยๆ มาให้เขาลงก่อน
อันนี้ ไปที่ไปดำน้ำครับ
จากไหนคะ ลูกค้าจองที่ไหนไว้ มาจากที่พักอะไร
เนี่ยครับ
ที แอนด์ ที ค่ะ
เนี่ยที่ห้าคนใช่ไหม
ใช่ครับครับ
ห้าคนเนาะ นั่งรอตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวรอพนักงานเรียกลงเรือพร้อมกัน
ครับขอบคุณครับ บรรยากาศคนหลายเลย ได้ let's go พาผู้สาวไปดำน้ำดูปะการัง โอเคเนาะพี่น้องติดตามเบิ่งนำกันเด้อ
โอเคเนาะหลังจากคนที่ไปดำน้ำมาครบเบิดแล้วเราก็ นั่งสองแถวมาอีกหาดหนึ่งเนาะพี่น้อง
นี่แหละประมาณนี้แหละ
แล้วก็นี่ก็เป็นครั้งที่สองเนาะที่ผมได้มา เพราะว่ามาเมื่อก่อนน่ะมาขี่มอเตอร์ไซค์เลาะเกาะซื่อๆเนาะบ่ได้มาดำน้ำแบบนี้เนาะพี่น้อง
นี่
นี่เดี๋ยวเราก็สิมื้อนี้ได้มีโอกาสพา ซุมสาวๆแล้วก็น้องมามาเที่ยว
ว้าว
ดำน้ำทะเลเนาะพี่น้องครั้งแรกเลยครับนี่ผมก็ได้
ทะเล โอเค ไป ตามมาตามมา เดี๋ยวจะไปลงเรือนะครับไปไปอันนี้หาดตะแวนเนาะ ก็นี่นี่ เหมือนจังหวัดหนึ่งแล้วแหละอยู่นี่ครับอ๋อที่นี่ครับ เจริญนี่ เลี้ยวซ้ายวะ
พอเราลงจากรถแล้วเราก็เดินมาหน้าหาดตะแหวนเนาะพอมาฮอดนี้ก็จะมีโรงพยาบาลเสริมสุขภาพเด้อพี่น้อง
เมืองพัทยาเกาะล้าน
สาขาเกาะล้านเนาะครับเนาะนี่หม้องนี้นะครับ และก็ยังมีสำนักงานตำรวจท่องเที่ยวเด้อเพื่อรักษาความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยวเนาะพี่น้องนี่ครับนี่แหละครับเกาะล้านมีครบทุกอย่างเลยเด้อครับเด้อ
นี่เนาะพี่น้องปลาติ่งคนหลายเลย เห็นพี่น้อง นี่พี่น้อง เกาะล้านโอ้ มาไว้ในผู้สาวเฮ้ยมีแต่ผู้งามๆ คนน่ะ
มาแล้วเนาะฮอดแล้วตอนนี้
ฮอดแล้วมองลงเรือสิไปดำน้ำ
กำลังสิลงเรือ สิพาพี่น้องไปเบิ่งปลาเนาะ
เออปลาหยังปลากระลัง
ไปถือปี ปลาคอใหญ่
เออ ไป ห้าคนนะครับ ไป Let's go ลงเรือเออ น้ำยังใสโอเคครับ อ่า ไปขึ้นเรือ เรือ เอาชูชีพ โอเคนะครับในทะเลเกาะล้านทะเลเกาะล้านพัทยานะครับ ทะเลที่กว้างใหญ่ โอ้โหที่บ้านผมแมนบ่มีเด้อแบบนี้ทะเล เป็นแบบนี้แนมไปทางไหนก็มีแต่น้ำทางนี้ก็เป็นเกาะเนาะโอเคเด้อพี่น้องท่านผู้ชมท่านใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมครับนี่แหละครับประเทศไทยเนาะ อุดมสมบูรณ์ทางทะเล ครับ สุดยอดเลยครับ ถึงแล้วที่ดำน้ำเนาะนะครับเป็นอีกเกาะหนึ่งเนาะ มาดับดูปะการังเนาะ ว่าจะเป็นอะไรพี่น้องอุปกรณ์ โอ้โหอุปกรณ์ดำน้ำ โอเคเลย ไป let's go let's go ปาติพร้อมแล้ว ไปเกียบ เกียบลงน้ำเอาลง ลง ไป ลงลง ไปแล้วครับ ติดตามรับชมกันเด้อพี่น้องครั้งแรกครั้งแรก
Okay.
โอ้ เป็นอะไรเป็นอะไรบัดนี้ เอาลง เอาลงลง เป็นอะไร ไปลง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  เป็นอะไร วัฒนรักหลายเนาะ ทั้งใดทั้งนั้นบอก เออ เอาเอา บ่กล้าดำ ขึ้น เซเว่น อย่าให้น้ำเข่าเด้อ เก็บ
พ่อแม่ที่มันกำเนี่ยมันจะขาว
เข้าไปเอาขึ้นเทิง งูมันอยู่เทิง
ได้ได้แล้วกัน
ตกลงมาเที่ยวหรือมาผจญภัย
เออนี่แหละ เป็นอะไรนอบาดนี่ เข้มบ่ โอ้ ไปลิ้นนั่งนั่นก็ได้ เดี๋ยวไปทางนี้ก่อน ถ่ายวิดีโออย่างเดียว ขึ้นมาแล้วเนาะ สุดยอดเลยสุดยอดเลย โอเคบัดนี้ ครับบัดนี้เนาะ นี่เนาะ ตายแล้ว เป็นอะไรบัดนี้ ตาคือแดง
หนาวตอนนี้แสบตาลงไปตำอิด แดงแห้ง
นี่ได้ปะ ฮะตาแดง
แดงแห้งเหรอ
เออ กลับบัดนี้เนาะ กลับไปเกาะล้าน ไป ไปขึ้นพังบัดนี้ขึ้นมาเลย โอ้ยแสบหูเลยบัด กลับขึ้นมาแล้วเนาะบัดนี้ ขึ้นมาจากไปว่ายน้ำ สัมผัส
อ่าไปทำมาอันโบเวีย
เป็นอะไรเนาะ
แสบตาเข้ม
แสบตาเข้ม
แล้วก็ เมื่อย
เมื่อย นี่เด้เป็นได้รสชาติน้ำทะเล
สุดจัดตัดบอกกลับต้องไปวัดไต
ต้องไปวัดไต อันนั้นเด้ เป็นอะไร
เมื่อย น้ำเค็มจ้า
เมื่อย แสบตาบ่
บ่แซ่บน้ำบ่ได้เข้าตา
โอเคเนาะนี่เกาะล้าน สำหรับคลิปนี้ก็ ขอ จบเพียงเท่านี้เนาะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องสบายดีสวัสดีบ๊ายบาย